โอเคครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับแบบฝึกหัดที่ 4.3 นะครับ แสดงวิธีการหาคำตอบโดยใช้วิธีบัญญัติไตรยางศ์เรื่องนี้เป็นบทที่ 4 บัญญัติไตรยางศ์เราจะมาใช้ในวันนี้นะครับ ที่มาดูคำว่าบัญญัติไตรยางศ์ก่อนนะครับ บัญญัติไตรยางศ์เนี่ย มีคำว่าไตร ถ้าใครเคยเรียนภาษาไทยนะครับคำว่าไตรเนี่ยแปลว่า3นะครับคำนี้คำว่าไตรแปลว่า3หมายความว่าเรา เขียน3บรรทัด เราเขียน3บรรทัดนะครับ ทีนี้3บรรทัดมีอะไรบ้าง บรรทัดที่1คือ สิ่งที่โจทย์ให้ หรือสิ่งที่โจทย์กำหนด โจทย์กำหนด2คือ เทียบกับเลข1เดี๋ยวลองดูไปก่อนนะครับ เทียบกับเลข1ส่วน3คือ สิ่งที่โจทย์ถามนะครับ มีอยู่3อย่างสิ่งที่โจทย์กำหนดเทียบกับเลข1แล้วก็สิ่ง ที่โจทย์ถามนะครับทีนี้เรามาพิจารณา ลูกพลับ3ถุง แต่ละถุงเนี่ย บรรจุลูกพลับจำนวนเท่าๆกันนับรวมได้12ผล โหน่งซื้อลูกพลับ5ถุงจะได้ลูกพลับกี่ผลนะครับ ตรงนี้มี3ถุง กับ12ผลนี่คือสิ่งที่โจทย์ กำหนดก็คือบรรทัดที่1นะครับ การทำบัญญัติไตรยางศ์จะต้องมีของ2สิ่ง เช่น ลูกพลับ3ถุง นับรวมได้12ผลเห็นไหมหน่วยจะ มีอยู่2อันนะครับ ให้เราใช้วิธีบัญญัติไตรยางศ์จะง่ายนะครับทีนี้มาดูว่าจะมีวิธีการทำอย่างไร บรรทัดที่1สิ่งที่โจทย์กำหนดนะครับเขียนวิธีทำเลย แล้วก็ขึ้นเลยนะครับ ลูกพลับ3ถุงมีตัวเลขตรงไหนเราก็ลอกตรงนั้น ลูกพลับ3ถุงเว้นนิดนึงนะครับ ทีนี้ในบรรทัดที่1เนี่ย ตัวเลขที่เราจะลอกมันจะมีอยู่2ส่วนฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวาก็คือนับรวมได้12ผล นี่คือบัญญัติไตรยางศ์นะครับ จะมีตัวเลขอยู่2ส่วนซ้ายกับขวา นี่ ก็คือตรงนี้กับตรงนี้ เราได้บรรทัดที่1ละสิ่งที่โจทย์กำหนด ต่อไปบรรทัดที่2เทียบกับเลข1เทียบกับเลข1หมายความว่ายังไงหมายความว่าเราจะเปลี่ยนเลข3ตัวนี้ให้เป็นเลข1นะครับเปลี่ยนเฉพาะทางซ้ายมือ ส่วนคำที่เขียนเราจะเขียนเหมือนเดิมนะครับลูกพลับ1ถุง นับ รวม ได้ นะครับ ตรงนี้ ทีนี้ด้านหน้าเปลี่ยนเป็นเลข1แล้วเนาะเปลี่ยนเฉพาะซ้ายมือนะครับ ส่วนขวามือบรรทัดที่แล้วเป็นเลข12ให้เราลอกเลข12ลงมาเหมือนเดิม จากนั้น ใส่เส้นขั้นเศษส่วน ส่วนด้วยอะไรไปดูบรรทัดที่แล้วนะครับ เอาเลข3มาเป็นตัวส่วนแบบนี้ เพราะฉะนั้นบรรทัดที่2จะได้เศษ12ส่วน3นะครับ ลอกเลข12ลงมาก่อนนะครับ ต่อไปบรรทัดที่3คำเนี่ยจะเหมือนกันทั้ง3บรรทัดเลย แต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนคือตัวเลขตรงนี้ สิ่งที่โจทย์ถามมาดูสิ่งที่โจทย์ถามโหน่งซื้อลูกพลับ5ถุง เราก็ลอกเลข5ลงมาเลยครับ5ถุง นับรวมได้ นะ ตรงนี้เศษ12ส่วน3เราก็ลอกเศษ12ส่วน3ลงมา คูณด้วย5นะครับ5มาจากไหน5มาจากด้านหน้านะครับ เดี๋ยวพูดใหม่อีกครั้งเนาะ ลอกเศษ12ส่วน3ลงมาอีกทีหนึ่งจากนั้นใส่เครื่องหมายคูณคูณด้วยเลขอะไร คูณด้วยเลข5ไปดูด้านหน้านะครับ ผล เดี๋ยวค่อยใส่ผล ทีนี้วิธีการทำเหมือนเดิม3เราต้องตัดทอนก่อนถ้าเราตัดทอนได้เราควรจะตัดทอน3น่าจะตัด5หรือตัด12ได้3น่าจะตัด12ได้นะครับ3 1 3 3 4 12ตัวส่วนเหลือแค่เลข1แล้ว ตัวเศษมีเลข4กับเลข5เอาเลข4กับ5คูณกัน4คูณ5เป็น20ส่วน1ส่วน1เราจะไม่เขียนเพราะฉะนั้นตอบ20ผลนะครับ แล้วก็ตอบเลย ข้อที่1อธิบายเยอะหน่อยนะครับ20ผล มาต่อกันที่ข้อ2เลยนะครับ เรามาดูคำถามเลยตุนซื้อปลาเทวดา4ตัว จ่ายเงินไป48บาทนี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ต่อมาซื้อเพิ่มอีก9ตัวจากร้านเดิมตุนต้องจ่ายเงินอีกเท่าไหร่นะ ในส่วนนี้เป็นสิ่งที่โจทย์ถามนะครับเพราะฉะนั้นเราลอก สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาเลย วิธีทำ นะครับ มีเลข4ตัวเอาคำด้านหน้ามันมาปลาเทวดา4ตัว ราคา เราไม่จำเป็นต้อง เขียนเหมือนเขาก็ได้นะครับจ่ายเงินไป48บาท จะเขียนราคาเหมือนครูก็ได้หรือจะเขียนคำว่าจ่ายเงินไปก็ได้นะครับไม่มีถูกไม่มีผิดเนาะ แต่ถ้าเราเขียนคำไหนไปแล้ว 3 บรรทัดขอให้เป็นคำเดียวกันนะครับ บรรทัดที่ 2 เปลี่ยนเลข 4 เป็นเลข 1 อย่างที่บอกเทียบกับเลข 1 ราคา อย่างที่บอก บรรทัดที่แล้วคือ 48 ให้ลอก 48 ลงมาใส่เศษส่วน ส่วนได้เลข 4 นะครับ เอา 4 มาอยู่ด้านล่างแบบนี้ ก็ใส่หน่วยให้เรียบร้อยบาท ต่อไปคำถาม ปลาเทวดา คำถามเขาบอกซื้อเพิ่ม 9 ตัวต้องจ่ายเพิ่มอีกกี่บาท เพราะฉะนั้นคำถามก็คือ 9 ตัว ราคา โอเคครับ มาดูตรงนี้ 4 สามารถไปตัด 48 ได้ 4 อะไรเป็น 48 42 เป็น 48 นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ตัดได้ 12 ข้างล่างเป็นเลข 1 ถ้าข้างล่างเป็นเลข 1 เราก็ไม่ต้องสนใจนะครับ เอา 12 มาคูณ 9 ก็จะได้ 108 บาท คำตอบก็คือ 108 บาทนั่นเอง เราก็เขียน 108 บาทเลย นะครับ แบบนี้ เอาโอเค ข้อ 2 เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปไปข้อที่ 3 เดือนที่แล้วครอบครัวของเดชใช้น้ำประปา 20 หน่วย จ่ายค่าน้ำ 300 บาท อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ เดือนที่แล้วครอบครัวของเดชใช้น้ำประปา 20 หน่วย จ่ายค่าน้ำ 300 บาทนะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออันนี้ คำถามคือเดือนนี้ครอบครัวของเดชใช้น้ำประปา 15 หน่วย จะต้องจ่ายค่าน้ำเท่าใด นะครับเราเขียน สิ่งที่โจทย์ กำหนดให้มาก่อนนะครับ หน้า 20 หน่วยเราก็เขียนว่า น้ำประปา เดชใช้น้ำประปา 20 หน่วยนะครับ อันนี้อยู่ทางซ้ายมือ ต่อไปทางขวามือก็คือจ่ายค่าน้ำ 300 บาท เองเราได้บรรทัดที่ 1 ละง่ายละ บรรทัดที่ 2 เราก็เปลี่ยนจากเลข 20 ให้เป็นเลข 1 1 หน่วย นะครับ จ่ายค่าน้ำ เราก็ลอกเลข 300 ลงมาก่อนนะครับ ส่วนด้วย 20 มาจากบรรทัดที่ 1 เนาะ บาท โอเค ต่อไปบรรทัดที่ 3 เดช ใช้น้ำประปา อันนี้ก็คือคำถาม 15 หน่วย เราก็เขียน 15 หน่วยเลยครับ จ่ายค่าน้ำ เราก็ลอกเลขของบรรทัดที่แล้วลงมาก่อนนะครับ 300 ส่วนด้วย 20 จากนั้นคูณด้วย 15 เอาบรรทัดเดียวกันมาคูณนะครับ คูณด้วย 15 แบบนี้ ทีนี้มาดูเศษส่วน ด้านบนมี 0 ด้านล่างมี 0 เราสามารถตัดได้นะครับ ตัดตัวท้ายออก จากนั้นลองตัดทอนดูก่อนนะครับ 2 2อะไรเป็น 15 ไม่มี แต่ 2 อะไรเป็น 30 มี อาจจะต้องท่องเกินแม่สูตรคูณนะครับ 2 15 เป็น3 30 เพราะฉะนั้นตัดได้ 15 ข้างบนเหลือ 15 คูณกับ 15 นะครับ 15 คูณกับ 15 จะได้ 225 นะครับ บาท เนาะ ลองไปคูณดูนะครับ ไม่ได้ทดให้ดูเนาะ โอเค 225 บาท เราก็ตอบเลยนะครับนะ15 หน่วยจ่ายเงินค่าน้ำไป 225 บาท นะครับหน้านี้เราก็เสร็จแล้ว ต่อไปเราไปดูข้อที่ 4 กันเลย จอยเทนมสด 2 ลิตรใส่แก้ว เท่าๆกันได้ 8 แก้วนะครับ เทนมสด 2 ลิตรได้ 8 แก้ว คำถามคือถ้านมสด 5 ลิตร จอยจะเทได้กี่แก้ว เราก็รู้เลยว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดมาก็คือ นม 2 ลิตร เทได้ 8 แก้วนะครับนี่มาจาก บรรทัดที่ 1 ตรงนี้ ต่อไปนม 1 ลิตร เทได้ ลอกเลข 8 ลงมาก่อนนะครับ ส่วนด้วย 2 แก้ว แบบนี้ ต่อไปคำถามนม กี่ลิตร 5 ลิตรนะครับ เทได้ เศษ8ส่วน2คูณด้วย5เนาะลอกเศษ8ส่วน2มาก่อนแล้วก็คูณด้วย5จากนั้นเราตัดทอนก่อนเลยนะครับ2น่าจะตัดกับ8ได้2อะไรเป็น8 2 4เป็น8นะ เอาเลข4คูณกับ5เลย4 5เป็น20ตอบ20แก้วนะครับ สำหรับข้อนี้ง่ายๆ เราจะไปกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เพราะว่าเรามีแต่วัยรุ่น เนาะ ไม่มีใครที่แบบ คงแบบชักช้าอึดอัดเราเป็นวัยรุ่นเราต้องรีบๆเนาะแต่ว่าเราต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับ ใครที่ เริ่มเข้าใจแล้วลองทำไปก่อนดูก็ได้นะครับแล้วค่อยมาดูเฉลยตามหลังอีกทีหนึ่งเนาะ เราสามารถลองเขียนไปก่อนดูได้เลยนะครับ มาข้อที่ 5 น้ำเชื่อม 8 ขวด ทำน้ำผลไม้ได้ 200 แก้วอันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มาคำถามคือน้ำเชื่อม 18 ขวดเนี่ย จะทำน้ำผลไม้ได้กี่แก้ว แล้วก็ลอกเลย น้ำเชื่อม ลอกสิ่งที่โจทย์ให้มา น้ำเชื่อม 8 แก้ว ทำน้ำผลไม้ได้ ผลได้เฉยนะครับผลไม้ได้ 200 แก้วนะครับ ตรงนี้ ต่อไปเราก็เปลี่ยนจากเลข 8 เป็นเลข 1 นะครับในบรรทัดที่ 2 น้ำเชื่อม 1 แก้ว ทำน้ำผลไม้ได้ ลอกเลข 200 ลงมาก่อน ส่วนด้วยเลข 8 นั่นเองแก้ว นะครับ ต่อไปคำถามน้ำเชื่อม คำถามคือ 18 แก้ว ลอกเลข 18 ลงมา ทำน้ำผลไม้ได้ 200 ส่วน 8 คูณด้วย 18 8 น่าจะไปตัดอะไรได้ 8 อะไรเป็น 18 ไม่มี หรือใครจะตัดทอนก็ได้นะครับ โดยใช้แม่ 4 หรือแม่ 2 ก็ได้เนาะ แต่ทีนี้ครูจะเอา 8 ไปตัดกับ 200 เลยนะครับ การเป็นเศษส่วนก็คือการหาร เอา 200 ตั้งหารด้วย 8 8 อะไรเป็น 2 ไม่มี เลื่อนเป็น 20 8 อะไรไม่เกิน 20 8 2 16 20 ลบ 16 เหลือ 4 ดึง 0 ลงมา 8 5 40 40 ลบ 40 ได้ 0 เพราะฉะนั้นตรงนี้ตัดได้เลข 25 นะครับ จากนั้นเอา 25 ไปคูณกับ 18 ต่อ 25 คูณ 18 คูณหลักหน่วยให้เสร็จนะครับ 8 5 40 ใส่ 0 ทด 4 8 2 16 ทด 4 เป็น 20 นะหลักหน่วยเสร็จแล้วหลัก 10 เติม 0 ก่อน 1 คูณ 5 เป็น 5 แล้วก็ 1 คูณ 2 เป็น 2 เอา 2 บรรทัดมารวมกันได้ 0 ได้ 5 ได้ 4 เพราะฉะนั้น 25 คูณ 18 ได้ 450 แก้วนะครับ แล้วก็ตอบเลย 450 แก้ว ตอบเป็นเลขไทยให้เรียบร้อยผ่านไปแล้ว 5 ข้อ ต่อไปข้อที่ 6 ดินสอ 6 แท่งราคา 15 บาท ถ้าหน่อยซื้อ 24 แท่งจ่ายเงินเท่าไหร่ ง่ายๆ มีของอยู่ มีตัวเลขอยู่ 2 ชุด ก็คือดินสอ 6 แท่ง อันนี้คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมานะครับ ราคา 15 บาท อยู่บรรทัดที่ 1 เลย ต่อไปบรรทัดที่ 2 ดินสอ 1 แท่ง ราคา เอาเศษ 15 ส่วนด้วย 6 นะครับ มาจากบรรทัดที่ 1 เนาะ แบบนี้ ต่อไปบรรทัดที่ 3 ดินสอ คำถามก็คือ 24 แท่ง เราก็ลอกเลข 24 ลงมา ราคา ลอกเศษส่วนบรรทัดที่แล้วลงมา เศษ 15 ส่วน 6 คูณด้วย 24 นะครับ 6 น่าจะตัด 24 ได้ 6 อะไร 24 6 4 24 เอา 15 ไปคูณ 4 15 1 15 15 2 30 15 3 45 15 4 60 นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 60 บาท นะครับไปอย่างรวดเร็วเลย ใครที่ทำล่วงหน้าก่อนแล้วก็ถูกเนี่ย สุดยอดมากเลยนะครับ แสดงว่าเริ่มเข้าใจแล้ว เนาะไปหน้าสุดท้ายของแบบฝึกหัดนี้ ในการสอบวิชาคณิตศาสตร์ครั้งหนึ่ง คะแนนเต็ม 60 คะแนน ดาสอบได้ 51 คะแนน ถ้าเกิดครูเปลี่ยนเป็นคะแนนเต็ม 100 เปลี่ยนจาก 60 เป็น 100 นะครับ ดาจะสอบได้กี่คะแนน เราเอาสิ่งที่โจทย์กำหนดตรงนี้มาเขียนก่อนนะครับ วิธีทำคะแนนเต็ม 60 คะแนน ดาสอบได้ 51 คะแนนนะครับ ตรงนี้คือบรรทัดที่ 1 สิ่งที่โจทย์บอกมา ต่อไปบรรทัดที่ 2 คะแนนเต็ม 1 คะแนน ดาสอบได้ 51 ส่วน 60 เนาะ ลอก 51 มาก่อนนะครับ เลขตัวเศษไม่จำเป็นต้องเป็นเลขที่มากกว่า บางทีมันอาจจะน้อยกว่าก็ได้ ให้เราลอกของบรรทัดที่แล้วลงมาก่อนนะครับ อย่าเอา 60 ไปไว้ข้างบนนะ มา ต่อไปคะแนนเต็ม บรรทัดที่ 3 คือคำถาม คะแนนเต็ม 100 คะแนน ดาจะสอบได้เท่าไหร่ โอเค เอา 51 ส่วน 60 คูณกับ 100 สังเกตตัวเศษกับตัวส่วน มีเลข 0 ต่อท้าย เราสามารถตัดได้ 1 คู่นะครับ 6 6 อะไร 51 ไม่มี 6 อะไรเป็น 10 ก็ไม่มี น่าจะตัดไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นเราก็คูณไปก่อนนะครับ แล้วค่อยมาหารทีหลัง เอา 51 คูณ 10 คูณด้วยแม่ 10 ง่ายมาก ก็คือเอา 51 มาเติม 0 ตัวส่วนยังเหลือเลข 6 อยู่ เพราะฉะนั้นลอกเลข 6 มา เศษส่วนคือหารกันนะครับ 510 ตั้งหารด้วย 6 6 อะไร 5 ไม่เกิน 51 6 8 48 51ลบ48ได้3ดึง0ลงมา6อะไร30 6 5 30นะครับพอดี เพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบ85คะแนน ใครที่ทำก่อนและถูกต้องสุดยอดมากๆเลยนะครับ เรื่องนี้ไม่ยากนะครับแต่ว่าอยู่ที่ว่านักเรียนจะมองออกไหมว่า ใช้บัญญัติไตรยางศ์ในการแก้ปัญหา หรือเปล่านะครับ ถ้าเราจับจุดได้คณิตศาสตร์ไม่ค่อยมีอะไรยากนะครับ มาสมุนไพร490 กรัมนำมาแบ่งใส่ถุงได้70ถุงนี่คือสิ่งที่โจทย์ให้มา ต่อไปคำถามสมุนไพร210 กรัม จะแบ่งได้กี่ถุง เราเขียนวิธีทำเลย วิธีทำ สมุนไพร สีเขียว สมุนไพรไม่รู้สีอะไรนะครับ490 กรัมแบ่งได้กี่ถุง แบ่งได้70ถุงนี้คือที่เขาให้มาเนาะเราก็เขียนให้กระชับ แล้วก็เข้าใจก็เพียงพอนะครับ สมุนไพร1 กรัม แบ่งได้ ล็อกเลข70ลงมาก่อน ส่วนด้วย490แบบนี้นะ ถุง ต่อไป สมุนไพร อันนี้คำถามนะครับ210 กรัม แบ่งได้ เอา70ส่วนด้วย490คูณกับ210นะครับ สังเกตนะครับ ด้านตัวเศษกับตัวส่วนเนี่ยมี0ต่อท้ายเราสามารถตัดได้1คู่ จะตัดตัวนี้ก็ได้นะครับ หรือจะตัดแบบนี้ก็ได้ให้เอาด้านล่างตัดกับด้านบนตัวเศษตัดกับตัวส่วนแค่2ตัวนะครับแต่ครูจะตัดแบบนี้ ทีนี้ดูตรงนี้49กับ7น่าจะเอาแม่7หารได้เนาะ7อะไร49 7 7 7อะไรเป็น7 7 1เพราะฉะนั้นตรงนี้ตัดเหลือเลข1กับเลข7นะครับ นี่1ก็เอามาคูณกับ210เอาไปคูณกับ210เลยก็ได้210ด้านล่างเหลือเลข7นะครับ นี้มันยังเป็นเศษส่วนอยู่เราลองนำมาหารกัน7อะไร21 7 3 21 7อะไรเป็น0 7 0เป็น0เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ30ถุงนั่นเอง เนาะไม่ยาก ยากแค่ตอนคูณเศษส่วนนี่แหละ นะครับมา เรามาถึงข้อสุดท้ายแล้ว ปลาดุก ปลาดุกเคยกินปลาดุกไหมครับ ปลาดุก 8 กิโลกรัม ราคา 420 บาท อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ให้มา เราก็ลอกเลย ปลาดุก 8 กิโลกรัม ราคา 420 บาท บรรทัดที่ 1 ได้ละ ต่อไปบรรทัดที่ 2 ปลาดุก เปลี่ยนจาก 8 เป็น 1 กิโลกรัม ราคา 420 ส่วนด้วย 8 แบบนี้ครับ มา ต่อไป คำถาม ถ้าแดงซื้อปลาดุก 10 กิโลกรัม แล้วก็ลอกเลข 10 ลงมา กิโลกรัม ราคา ก็จะเป็น 420 ส่วน 8 คูณด้วย 10 นะครับ อ่ะ ตรงนี้ 8 อะไรเป็น 420 เราคิดไม่ออกเนาะ แล้วก็ 8 อะไรเป็น 10 ไม่มี ก็ อาจจะตัดทอนด้วยแม่ 2 ก็ได้ แต่ว่าครูจะคูณไปเลยนะครับ แล้วค่อยหารทีเดียว 420 คูณ 10 แม่ 10 ก็คือเติม 0 เข้าไป 1 ตัว ด้านล่างยังเหลือเลข 8 นะครับ เพราะฉะนั้นเป็น 4,200 หารด้วย 8 8 อะไร 42 8 5 40 8 อะไรไม่เกิน 20 8 2 16 เหลือ 4 ดึง 0 ลงมา 8 5 40 นะครับ พอดีเป๊ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 525 บาทนะครับ อ่ะ ขอลบที่ทดไป จะได้ ไม่ลายตานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบ 525 บาท โอเค เป็นยังไงบ้างสำหรับ วิธีบัญญัติไตรยางศ์นะครับ มี 3 บรรทัด สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ แล้วก็เทียบกับ 1 อันนี้ก็คือคำถามนะครับ ก็อย่าลืมลอกเลขมาให้ถูกต้องเนาะ มันจะเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ถ้าเราทำเป็นขั้นเป็นตอนแล้วเราแม่นเรื่องการคูณเศษส่วน เรื่องนี้ก็ง่ายเลย โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ